สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องบินบารมิตร Channel ครับมื้อนี้นะครับบินกสีมารีวิวนะครับการเฮ็ดผ้าม่านนะครับกันแอร์นะครับมื้อนี้ตัดผ้าม่านไว้ประมาณ เกือบหนึ่งอาทิตย์นะครับ เพราะว่าระหว่างห้องนี้ มันสิ เปิดแอร์มันบ่ค่อยเย็นนะครับก็เลยสิเฮ็ดผ้าม่านกั้น นี่ครับอยู่ด้านบนนี้นะครับ นี่ก็คือบินเฮ็ดรางรางไว้ห้อยไว้ห้อยผ้าม่านเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มื้อนี้สิมาติดตั้งนะครับสิมาห้อยห้อยผ้าม่านจากที่บินได้วัดอ่าความกว้างความยาวของผ้าม่านแล้วนะครับก็ สั่งตัดไว้ตั้งแต่ อาทิตย์ก่อนนะครับเฮาก็สิมาร้อยตะขอกันครับนี่ครับ เราต้องเบิ่งด้านนี้ครับ วิธีการร้อยตะขอนะครับ ใส่ผ้าม่านนี่ครับง่ายๆครับสอดเข้าจั่งซี้นะครับหลังจากที่เฮานะครับ ร้อยตะขอเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็ มาเอาผ้าม่านขึ้นไปห้อยบนราวได้เลยนะครับ ไปกันเลยครับ ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับการติดตั้งผ้าม่านเองนะครับของ บินนะครับเฉพาะกิจนะครับ ราวก็เอามาจากบ้านหน้านะครับราวก็บ่ได้ซื้อนะครับราวที่เฮ็ดด้านเทิงเพราะบินติดตั้งไว้แล้ว แล้วก็ไปแค่สั่งผ้าม่านมา มาติดตัวนี้ก็เพิ่นแถมให้นะครับ ขอบคุณทางร้านนำด้วยครับอยู่ใน เมืองกาฬสินธุ์นะครับร้านผ้าม่านติดกับบิ๊กซีกาฬสินธุ์นะครับ ครับนี่ก็คือม่านกั้นแอร์นะครับที่ บินได้เฮ็ดขึ้นเองนะครับ เป็นคนติดตั้งเองนะครับ บ่ได้ตัดเองหรอกวะ <laughs> ในงบประมาณที่ ย่อมเยานะครับอยู่ที่บ่เกิน สองพัน บาทนะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ทั้งเบิดนะครับรวมเบ็ดเสร็จ แล้วก็เฮาติดตั้งเองทั้งเบิดครับ ครับ ไว้พ้อคลิปหน้าครับผม อย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องบินบารมิตร Channel ครับ สวัสดีครับ